วันนี้เลิกนะคะ เพราะว่าธัญญาจะอารมณ์ไม่ได้ไม่มันไม่ได้ไงถูกไหมคะ
มาแล้ว ดีงามเป็นผู้ใหญ่
เพราะมา
เอาไปมึงเขาเรียกว่าอะไรนะนินทาเหรอ
นินทาไม่แต่ว่ามันไม่
ใส่ไม้ยัง
ยัง
มีขอไม้อีกอันได้ไหมคะ
ไปดีไหมไม่กิน
นินทา
พี่จะใส่เปล่า
นินทาหน้ากล้อง
ไม่ต้องเหรอ
นินทาหน้ากล้อง
ไม่เป็นไร
ให้เป๊กเดินเดินไป
ไม่เป็นไร
ไปไปไปมา
ได้ยินไหม
ไม่ได้เอาไว้กินนะเอาไว้ถูจ้ะฟอกไว้นะ
เป็นแบบว่า
แร้
รักแร้ ร่างกายใบหน้าค่ะนี่ได้หมด
ใช่ก็คือเนี่ยตรง
ความนุ่มนวลอ่อนโยนอ่ะเนาะ
อันไหนที่มันหมองคล้ำเริ่มรู้สึกว่า <laughs> ตูตู
หัวเราะอะไร
ไม่ช่วยขายของ
ไม่
ปากเก่งน้องปากเก่ง
กล้าเข้า
อะไรคือแบบ เริ่มตูตูอะไรที่เริ่มไม่เหมือนเดิมอะไรเสยเข้าไปตรงนี้นี่ซ้ายและขวาแล้ว
มีความกระจ่างใสมีความสีผิวดูเรียบ
มีคว
ใช
แลดูเรียบ่เนียน
า
ใช่
ไหม
มและดูเรียบเนียนสิ
เรียบเนียน
หรอ
อ่ะก็ถ้าไม่เรียบจะผลิตออกมาทำไมให้มันสากละ
ค่ะ
กูถามนำไง
อ๋อขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือเล่นไงเพื่อที่จะได้มีอะไรไปข้างหน้า <laughs> รู้ค่ะ
รู้ค่ะ เพราะว่าคนที่เขากดเขาก็จะได้รู้ว่าวันนี้ไม่ใช่แค่ถูกนะแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะดี
ใช่ เห็นผลด้วย
อ่าใช่ ราคาดีด้วยนะทุกคน4ก้อน189แล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่พี่
คนไทยจะใส่ใจมากมีเม้นน้องอะไรบอก
นี่อ่ะ นี่
น้องก็ต้องใส่ใจ
จ้ะ
นี่
นั่นแหละ
คนนี้เก่งบอกว่ากดตะกร้าคนละเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะเข้า
ได้น้องเนี่ยอย่างนั้นแหละที่ถูกต้องนั่นแหละให้กำลังใจกัน
จ้ะไปงั้นเราไปอาตุยดีกว่าอาตุย
จากใจถึงใจอาตุยเธอถึงเวลาของเธ
มาแล้วเหรอ
ตุยมา
อที่เธอโอนมา
ย้ายมุมนิดนึงนะคะ
ย้ายมาย้ายมาจ้ะมิ้มบอกว่าเลิกลักทั้งไลฟ์
ไม่มีใครเลิกลักนะคะทุกคนก็
เลิกลัก
กูนี่แหละ
เขาบอกพ่อหน้าซีดน้องคิดเช่นแนน
ไม่มีใครมีพิรุธอะไรเลยค่ะ
ไม่ มันยังไม่ได้กินมันยังไม่
อ๋อยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเหรอจ๊ะ
ทุกคนปกติดีทุกคนปกติดี
ได้ดริปวิตามิน
อ๋อ
เนี่ยนั่งนี่ไหม พี่เอาออกง่ายๆหน่อย
อ่ะ
เอาพี่ออกง่ายๆหน่อย
อ้าวพอไปเผื่อดิ
อาตุยไปนั่งตักคุณพ่อค่ะอาตุยนั่งนี่เดี๋ยวอ้นยืนให้เพราะว่าพี่เป็นลูกค้าพี่โอนแล้วพี่ได้เก้าอี้
ฉันนั่งนี่ก็ได้ หรือไม่ ไอ้บ้า ฉันโอนค่ากาแฟไป2ห่อ 370
น่ารัก ขายกาแฟนะขายกาแฟ
ฉันอยากกินฉันอยากกินฉันอยาก
ขอบคุณนะ
อยากลองชิมดูว่าเอ๊ะจะ
กิน อยากชิม
รสชาติจะสู้ของอาได้หรือเปล่านะ
เบียดเบียดกันเบียดเบียดกันหน่อย
มา วันนี้เรามาดูแลคอกันเหมือนเดิมนะคะคอเหี่ยว
ใช่
เมื่อถึงอายุหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จะโป๊ที่สุดคือคอกับหลังมือใช่ไหมคะอา
ใช่เพราะว่าหน้าตึงไงหน้าตึงอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ใช่
เท่ากันละค่ะ
25เท่าไหร่25
25กว่า25อ่อนๆคนนี้ก็เพิ่งเป็น birthday ก็คือว่าเห็นไหมทุกคนอยู่ตรงนี้หน้าตึงหมดเลยเพราะว่าดูแลผิวหน้าได้ดีนะจ๊ะกูไม่มีไมค์กูห่วงคุณเป๊ก
เล่าเลย
เอ้าไม่มี
เอานี่ไปเลย
อ่ะอ๋อนี่ไงอ๋อติดแล้วใครมาติดให้อ่ะ
ไมค์เหรอ ติดแล้วติดแล้ว
อ้าวใครมาติดให้ฉัน
อ้าว
ติดตอนไหนไม่รู้ตัว
ก็มีก็คือดีแล้วเอาใครติดให้อา
โอ้โหรอแถลงแล้วเดี๋ยวซื้อของก่อน
พ่อ
ไม่มีแถลงจ้าทุกคนตามข้อความที่พิมพ์ไปเลยที่ทุกคนเห็นนะ
นี่ แค่นั้นเลยเหรอ
มันก็เหมือนเดิมเหรอมั้ง ขายของขายของ เดี๋ยวเข้าดราม่าอีกชิบหาย
เผื่อว่าแบบเธอไม่แบบว่าไปตามทิศทางคอมเมนต์เหรอ
ยังไงสิ
หมายถึงอะไรเอ่ย
แบบเขาเม้นแบบเนี่ย
อืม
อะไรนะ
มันยังไง
ไม่เราคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
อืม อ๋อโอเค
และไอ้ครั้นว่าเราจะมาถามว่าคุยอะไรกันน่ะ
นี่ไง ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่
จ้ะ
คือเอางี้นะสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องนะ
จ้ะ
คือพี่เขาอะคุยกันแล้วและไอ้ครั้นที่เราอะจะไปถามเขาว่าเขาคุยอะไรกันมันล้นแล้วมันเกินมันล้ำเส้นเขาแล้วไงมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาใช่
เออ เออเขาก็บอกประมาณนั้นน่ะเออเขาบอกไปละ
สิ่งที่เขาบอกก็คือที่สุดแล้วแล้วก็ให้เกียรติเขาแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปก็คือการขาย
อะไรของมึงนี่ก็พูดแทนไปเลยนะ
อะไรนะไม่ได้แทนหนูไม่ได้ไปลงรายละเอียดเลยนะคุณพ่อ
มา ขายของดีกว่าคอ
เริ่มคุณอา
งั้นฉันเริ่มลูกค้ารายแรกเปิดตัดริบบิ้นเลยนะ
ได้เลย